แฟนคลับแห่ปกป้องลูกสาวหยาดทิพย์ ยังคงร้อนไม่มีพักเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่เมื่อช่วงเช้านี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจพร้อมด้วยพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนนครบัญชานำหมายค้นเข้าปิดล้อมตรวจ 17 จุดในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อค้นหาหลักฐานดำเนินกับเครือข่ายเว็บพนัน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเข้าตรวจค้นบ้านหรูในซอยโยธินพัฒนาบ้านพักของนายเมฆรามารัศมีรามาสามีนักแสดงสาวชื่อดังหยาดทิพย์ราชปาลนอกจากนี้นายรามายังเคยถูก DSI ออกหมายเรียกในฐานะพยานให้เข้าชี้แจงปมรับซื้อห้องชุดเลขที่ 61/125 ชั้นที่ 36 และ 37 อาคารเลขที่ A ชื่ออาคารชุด Royce Private Residence ราคากว่า 245 ล้านบาท ซึ่งเคยเป็นทรัพย์สินของนายอภิรักษ์โกธิผู้บริหาร Forex TD ตามที่มีการรายงานข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดสาวหยาดก็ได้ออกมาอัปเดตรูปของลูกสาวนับเลขสุดน่ารักเป็นรูปปกติในอินสตาแกรมแต่กลับเจอคนมาสอบถามถึงเรื่องข่าวพร้อมว่าเธอมากมายอาทิตกลงคุณชูวิทย์พูดถูกหมดเลยใช่ไหมคะอยากรู้ว่าจะไปชี้แจงในรายการในเรื่องของสามีตัวเองไหมคะสุขกับทุกข์ของคู่กันในทุกชนชั้นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนด้อยโอกาสบ้างก็ดีนะเพราะทุกคนเลือกเกิดไม่ได้สู้ต่อไปน่าสงสารน้องข่าวแบบดังเพจชื่อดังก็แชร์ไม่หยุดแต่แม่ก็ยังโพสต์ไอจีตลอดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนสามีถูกจับล่าสุดไม่ได้ประกัน และขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยออกมาเบรกอารมณ์คนอื่นๆที่มาว่าสาวหยาดว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวเขาบ้างแล้วยิ่งนี่คือรูปเด็กด้วยเด็กไม่รู้เรื่องอะไรกับพ่อแม่เขานะคะซึ่งก็มีคนมากดไลค์พร้อมมอบกำลังใจให้สาวหยาดทันทีโดยเธอเองก็ยังได้ลงรูปพร้อมหน้าครอบครัวใน Instagram Story ด้วยและชาวโซเชียลก็ไม่พลาดแคปรูปไปดราม่าอีกเช่นกันด้านการเคลื่อนไหวของหยาดทิพย์ภรรยาพบว่าเมื่อวานนี้หยาดเพิ่งโพสต์คลิปลง IG Story ขณะเจ้าตัวพร้อมเมฆรามาสามีพาลูกสาวไปเที่ยวเล่นสวนสนุกเด็กน้อยชอบมากๆก่อนต่อมาจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น